มาถึงคลิปที่สามนะครับ คลิปที่สามเนี่ยจะกลับมาที่ เรื่องของคาร์โบไฮเดรต หลายๆคนนะครับตัดคาร์โบไฮเดรตออกจากชีวิตไป ออกจากวงจรชีวิตไป นะครับ ด้วยการลดน้ำหนัก แบบอื่นๆนะครับ การวิจัยบอกว่านะครับ การลดน้ำหนัก ทุกรูปแบบนั้นนะครับ สุดท้ายปลายทางเนี่ย จะให้น้ำหนักที่ลดลงอยู่แล้ว แต่ เรามาดูนะครับว่า ในการลดน้ำหนักนั้นเนี่ย วิธีการนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงไหม สามารถทำได้ทุกคนหรือไม่ แล้วง่ายสำหรับทุกคนและทำได้ระยะยาวโดยไม่เสียสุขภาพ อย่างไรอันเนี้ย เป็นสิ่งที่ผมแนะนำ นะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำ intermittent fasting ketogenic low carb high fat หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันสามารถลดน้ำหนักได้ทั้งนั้น แต่ผมคิดว่าในการที่เราจะลดน้ำหนักด้วยวิธีการอื่นๆ จากที่ผมแนะนำเนี่ย คงจะต้อง ศึกษาและใช้ความรู้กันพอสมควรนะครับ เพราะบางเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอฟ ถ้ากินน้อยก็ขาดอยู่ดีครับ บางคนกินสองมื้อ และในแต่ละมื้อบางทีเราอ่ะกินน้อยไปด้วยนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะสูญเสียกล้ามเนื้อโดยที่ไม่รู้ตัว น้ำหนักลงใช่ครับ แต่กล้ามเนื้อหาย เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่าน้ำหนักลงจากการสูญเสียกล้ามเนื้อ แล้วถ้าร่างกายรู้ว่าเรากินน้อยอ่ะ เราใช้พลังงานเพิ่มจากการออกกำลังกายด้วยอ่ะ ร่างกายอาจจะเข้าสู่โหมด survival mode เข้าสู่โหมดเอาตัวรอด แล้วเขาก็จะกักไขมันไว้นะครับ กัก การกักไขมันไว้เนี่ย เขาอ่ะ ต้องการที่จะรักษาไขมันไว้เพื่อเป็นพลังงานใช้ให้ให้กับเราในยามที่เราขาดแคลน แต่เขาจะหันไปสลายมวลกล้ามเนื้อออกมาใช้เป็นพลังงานแทน ซึ่งมวลกล้ามเนื้อเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ มันเป็นห้องเผาพลังงาน มันเป็นเตาเผา มันเป็นห้องเก็บไกลโคเจน เป็นห้องเก็บพลังงานสำรอง ถ้าเราไปทำลายเขาไว้นะครับ ต่อไปเราไม่มีที่เก็บอะครับ มันก็จะเหลือไปเก็บใช่ไหมครับ อย่างที่ผมบอกครั้งแรก ถ้าห้องไขมัน เอ้ย ห้องกล้ามเนื้อมีน้อย มันก็ ไม่มีที่เก็บครับ มันก็จะไปเก็บที่ห้องไขมัน ไอ้แบบนี้ก็อันตราย นะครับ โลคาร์บก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราตัด คาร์โบไฮเดรตออกไปเลย กินแต่ เนื้อสัตว์นะครับ มากๆ ก็อาจจะทำให้เพื่อนเนี่ยมีโอกาสสูญเสียกล้ามเนื้อได้เช่นเดียวกันครับ และอาจจะทำให้เกิด มีกระบวนการเผาไขมันจากภายในที่เรียกว่า คีโตซิสนะครับ ทำให้เกิดมีกลิ่น ออกมาจากภายในนะครับ เป็นกลิ่นปากที่อาจจะรุนแรงนะครับ อาจจะเล็บ หักง่าย ผมหลุดร่วงง่าย เพราะการกินลักษณะนี้ต้องเข้าใจจริงๆครับ แค่เพื่อนๆมีการคลุกด้วยน้ำตาล มีการใช้น้ำจิ้มแบบนี้ มันก็อาจจะไม่ใช่คีโตแล้วนะครับ อาจจะหลุดคีโตแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำตาลก็คือคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมครับ อันนี้นะครับผมไม่ได้บอกว่าการลดน้ำหนักด้วยวิธีวิธีอื่นไม่ดี <laughs> แต่ผมกำลังจะทำให้พวกเราเนี่ยเห็นว่าการลดน้ำหนักเนี่ยมันก็มีวิธีที่ง่ายทำได้ทุกคน นะครับ เด็กก็ทำได้ คนไม่มีตังก็ทำได้ นะครับ คนที่ไม่มีเวลาก็ทำได้ เพียงแต่จัดเวลาในการกินเข้าไปให้ถูกสัดส่วนนะครับ เว้นระยะ ระหว่างมื้อให้ได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เผาไขมัน กันในช่วงนี้ แล้วก็ช่วงหลังจากเย็นไปแล้วเนี่ย โอ้โห คิดดูนะครับ เราจบที่หกโมงเย็นสมมุติ แล้วเรามากินอีกทีอ่ะ แปดโมงครึ่ง เท่ากับเราอ่ะเว้นว่างไปแล้ว สิบสี่ ชั่วโมงครึ่ง ซึ่ง มิสเตอร์โยชิโนริเนี่ย บอกให้เราทราบว่าการที่ร่างกายนะครับ หยุดการกินอาหารเป็นระยะเวลา สิบสอง สิบสี่ สิบหก ชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ย จะทำให้ร่างกายเกิดกระบวนการที่เรียกว่า autophagy นะครับ เป็นการที่เซลล์เนี่ยกลืนกินเซลล์มะเร็งหรือเซลล์เนี่ย ไปกลืนกินเซลล์ร้าย ซึ่งทำให้กระบวนการซ่อมร่างกายหรือทำให้กระบวนการเอ่อเกิดการขจัดของไม่ดีในร่างกายเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วเขาได้รับรางวัล Nobel Prize นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาที่ผมแนะนำไม่ให้เกิดการ ใส่น้ำตาลเข้าไปในกระแสเลือดหรือของของหวานหรือเครื่องดื่มหรืออาหารว่างเนี่ยก็คือเหตุผลในการที่เราต้องการให้เกิด autophagy ครับ เดี๋ยวเจอในคลิปต่อไปครับ